จะเองหมาคำแวนโอ้ยหมาหน่อย
สวัสดีค่ะ
สำบายดีค่ะ
ได้แล้วก็ถึงเวลาครับพี่น้องที่ดาล่าเพื่อเดินทาง
ดีค่ะ
ตอนนี้
ครับ
มาล่าพ่อล่าแม่ครับล่าตาล่ายาย
ครับ ดีแม่
สวัสดีไอเคบุญ
เดินทาง
สบายดีค่ะ
สู่เมืองไทยเพื่อไปสู่งานต่อ
สวัสดีค่ะ
อู้มาหุ้งสู
กินไหมกินไหม
เฮ้ยบักฮุ่งสุกอะกินเป็นอยู่ติบ่แม่นลืมหรอบ่ลืมบักฮุ่งหรอบ่
ว้าย
ฮะ
หนูจนเบียร์
ลืมมาหงลืมกุยบ่
ฮะ
หนูจนเบียร์
บ่แม่นลืมรสชาติบักฮุ่งสุกหรอบ่ไปอยู่ไทยโดน
กินไปแต่กล้วยจังซั่นแหละลิงก็กินไปแต่กล้วย
กินแต่กล้วยเนาะ
เฮ้ย
บางคนรสชาติบ่
กินไหมกินไหมนอนน้อง
อืม อาหารที่เพิ่นมักกินเนาะ
กินเด้อกินเด้อเบิกอันอันเอา
ไปทางไหนแม่แม่สิออกไปทงบ่
ยกหน้าจ้ะ
ออกไปเฮ็ดหยังล่ะ
ไปนอนอยู่หน้า
โอ้ย
รับไทยรับไทย
เออ
สิแม่นแล้ว
เออ
โอ้
กลับเลยแล้วแม่มาหลายมื้อแล้วแม่
หมูนี่มันมีนานน้ำแต่อยู่ทุ่งอยู่นะ
ไป
ให้เขาเห็นได้ไหม
บ่
ความขี้ร้ายก็ให้มีคนเห็นได้ไหม
ครับ
เออ
โอ้ย เห็นว่ากระไดเนาะ
เอากล้วยอยู่อยู่ท้ายรถน้ำกันลูกอยู่ท้ายรถน้ำเอามาลงมาโกยโกย
โกย โกยจากเซแล้วน้อง
โกยดิบ
มาโกย
เอามาให้หน่อยค่ะสิพี่
เอาลงมาโกยดิบน่ะ
มาโกยดิบ
ก่อนน้องหน่อย
พอเท่าเด้บัดนี้พอเท่า
เอาเอา
นี่
ปะเธอไม่อยู่
พอเท่าไปไส
เราไปเล่นไพ่แล้ว
โอ้ยอย่าบอกแห้งเลยแม่โอ้ยเส้นเสือเด้อเส้นเสือเด้อครับนี่
โดย
มัน
เส้นเสือเส้นเสือครับนี่เส้นเสือจะบอก
บอกเลยคำนั้นน่ะ
อืม
มันคนตาย
พูดยังไงนี่
กินพี่ช่าง
คนตาย
กินโดย
เจรนอง
กินโกย
เออ
โกยจากพี่ธิดา
มาโกย
โอ้ย
มันฝาด
เป็นจังไดไปเบิ่งหลานขึ้นร้องเพลงมื้อนั้น
โยกผักแล้วเนาะ
พักแล้วเนาะ
มวนมวน
ม่วนอยู่บ่
เออ
ได้ไปให้นั่นได้ไปให้ทิปหลานหน้าเวทีบ่ล่ะ
หลาย บ่อัน
เขาไปบ่ได้
เขาแบบบ่ได้
คนมันหลายเนาะ
เออคนอันมันเน้นมันเน้นใจ
คน
หอมแม่
โอ้ยดีใจบ่ที่เห็นหลานร้องเพลง
ดีดีใจดีใจ
ดีใจเนาะอืม
ดีใจหลาย
นี่แล้วลูกหลานเฮาได้ไปได้รับได้ดีเนาะ
อืม
กลับมาเฮ็ดให้ตายายได้เบิ่งดีใจแฮงบ่
ดีใจแฮงดีใจแฮง
อืม
ดีใจภูมิใจน้ำหลาน
อ่าถือว่าครั้งแรกเลยบ่ที่ได้เห็นหลานร้องร้องเพลงเวทีใหญ่ๆอ๋อบัดนี้คันหลานขึ้นเวทีฟังไทยสิไปเบิ่งนำไปเบิ่งอยู่บ่
เออเออครั้งครั้งแรกครั้งแรก ว่ายันบ่ได้ไปแล้วปะ
เป็นหยังล่ะ
โยมันบ่ได้ไปนี่แหละ
เขินก่อน
แต่มันบ่ได้ไป
เออ
แล้ววะ
ใกล้แน่เนาะ
ได้ล่ะ ได้ล่ะ
แซ่บปะ
ถามแม่เบิ่งกันน่ะแม่เป็นยังไง
ไปตามมาหนูหนูไปตามมาเมื่อกี้เอง
ไปเห็นหลานไปเห็นลูกสาวเป็น
อะไรนะครับ
ซื้ออีหยัง
ไงถาม
หนูไปตามมาเมื่อกี้
เออ
ป้าที่ตำไว้ตำมาเถอะ
ซื้ออีหยังเกาะ
เอาบอกสู่ฟังกันน่ะ
ว้า
ว้า
เข้าไปในเมืองรับแรกหลังเมืองรับแร
เป็นลูกสาวขึ้นเวทีเป็นยังไง
ดีใจจ้ะ
ดีใจหันหน้ามาสู่กล้องในตัว โอ
เดี๋ยวกำลังรับ้รู้
ยเนาะ
เอามือค่ะ
รอบแรก
อืม
เฮ้ยไอ้ก็จะมาถ่ายเอาหนูก่อน
เอาไม่ใช่เอาดีให้เอาให้
เพิ่งตามมาเมื่อกี้เอง
หืม
ลูกสะใภ้ น้องสาวน้อง
บ่
น่ะน่ะน่ะไปกินน่ะ
แต่เจ้า เจ้าเป็น
เอา
สบายดี
แม่เพิ่นบ่ติ
ผู้นี้ดีกว่าเอาเอาน้องไส้เอื้อยธิดาเนี่ยไปเห็นเอื้อยร้องเพลงเลยเพลงไหนดีใจบ่ฮะ
ค่ะ
บ่ได้รวมไม่
เดี๋ยวให้หัวตัวตอบตัวฮะดีใจอยู่อ่าเคยเห็นเอื้อยร้องอยู่บ่มื้อนี้
ใช่ปะ
กินแล้วแม่น่ะ แม่ตามให้ละ
เห็นอยู่โอ้ยเนาะนี่แหละครับ
อืมจ้ะ
จังหน่อยมาหา
ยังเขินอายเขินกล้องอยู่
มาจอบเบิ่ง
เอา
ธิดาลาวครับ
อ้าวที่โน่นใส่กันน่ะ
มาหน่อย โอ้มาหน่อยอยู่โอ้
โอ้
ยเดี๋ยวกินลำชี
มาเด้อมาเด้อมาหาเอื้อยเด้อเอื้อยสิกลับแล้วเด้อนี่
พ่อโก้ปาน
เอาพันมามาบ่พันมามาบ่พันน่ะ
เอ้ยธิดาสิกลับมาเด้มาแม่มาแม่มาแม่
ธิดา เพื่อนไปไหนอะพันมาไหมอะ
มาหาเอ้ยแม่ ไปแม่ไปหาน้องแม่ไปพุ่นอ่ะโอ้ยเบิ่งเบิ่ง
ให้มาหูก่อนมึงล่ะ
โอ้
โอ้ยนะ
เข้ามาอือเข้ามาอือ
กลับบ้านแล้ว
อืม
บอกน้องที่ละว่าเอ้ยสิกลับแล้วเด้
สิกลับแล้วเด้อ
อ บอกน้องตัว
ของเงินนะ สิกลับแล้วของเงินนะว่ามีเงินค่าเดินทาง
อืมผู้ใดผู้ใดได้เบิ่งเอ้ยแน่น่ะน่ะอยู่ในน่ะ
อุ้ย ยัน
เอาเห็นเพิ่นอีกบาด
ยัน ตอนนี้นะคะน้องที่เราจะกลับไปว้ายเขาปุ้น
ข้าวปุ้น
สื่อพันธุ์
ที่ลาแล้วมันติม
มันนี่ที่ล่าเล่าสิกลับกรุงเทพแล้วนะคะ <laughs> สิกลับบ้านแล้วค่ะ
ได้ อุ้ย
อันนี้ผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ยอ่าพันอยู่ใบ
อันนี้เป็นสาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนม
สองนางเอกสองนางเอกมาแล้วสองหมูนางเอกไหม
ตอนนี้นะคะ น้องธิดาเราก็มาส่งรถแล้วก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ
เอ้าไหนล่ะธิดาเราไม่เห็นทัดพันเลยเนี่ย
โอ้ยพัดมาหา
พัน
โอ้ย
ก็เลยเห็นแต่เขาอุ้มเนาะบ่อุ้มเขายังเทื่อ
ขี่แตะมู
โอ้ย
ผู้ใดมาก็ให้แตะมูอุบ
สบายดี
สวัสดีเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะไปขี่อีกแล้วไปขี่หมูอีกแล้ว
นี่หมูอีกแล้ว
ตัวหน่อยซ้ำกัน
ตัวใหญ่กว่าหมูแต่ว่าไปขี่หมู
ลองให้หมูขี่เบิ่งเอา ลองให้หมูขี่เบิ่งขี่แตะมูน่ะ
ว้ายบอแล้วไปกันได้อ
FC ดูไปนู่น FC ข้างหลังนู่นเยอะเลยเห็นไหมนู่น
FC มาหา
รู้ไหมว่าทำไมนี่หนูแต่งตัวสวยจัง
เป็นจังไหน
ว่าจะไปประทาดอิงฮัง แต่ไปไม่ทันแล้วล่ะ